สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆเจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน ไม่ใช่เงินของผม และจงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ทุกคำพูดผมที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะผมเป็นคนที่พูด เชื่อถือไม่ได้ และคำพูดก็เชื่อถือไม่ได้ครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ LUNC Classic นะครับ หรือ Luna Classic เรานะครับ วันนี้ก็เป็นกราฟที่ถูกแช่แข็งเหมือนเดิมนะครับ เพื่อ แข็งเหมือนเดิม คือ ไม่ไปไหนนะครับ เป็นกราฟ อ่า บาร์โค้ดนะครับ หรือตอนที่ผมเรียกเรียกผิดที่แรกๆคือ คิว อาร์ code นะครับ ก็เลย เพิ่งมาเรียกถูกนะครับ ที่พี่ๆเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่า บาร์โค้ด บาร์โค้ดนะครับ ก็อย่างว่านะครับ นักลงทุนสายบ้านนอกนะครับ เรียกผิดเรียกถูกนะครับ ก็ ผมก็ยังมีความมั่นใจเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งไปหาทุนมาเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ว่า ทุนที่ได้มาจะเข้ามาพอไหมนะครับ ก็จะมาเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ ผมก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า อ่า มีน้อยเพิ่มน้อย มีมากเพิ่มมากนะครับ ไม่ ไม่จำกัดวงเงินนะครับ แต่จำกัดวงเงินอยู่ที่ อ่า สิบบาทนะครับ ถ้าเราซื้อ สิบบาทใน Bitkub ก็จะได้ประมาณ อ่า เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เก้าจุดเก้าเก้า สตางค์นะครับ ก็คือไม่เต็ม สิบบาทนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามัน มันจะไม่ค่อยเต็มนะ หรือผมจะเพิ่งสังเกตก็ไม่รู้นะครับ ว่าเราเติม ห้าร้อย ถ้วนนะครับ ถ้าเราไม่มีเศษสตางค์เลยก็จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ ที่ที่ผมดูนะ จะประมาณนั้นนะครับ แล้วสิ่งที่ผม มั่นใจก็คือ อ่า ที่มีรายใหญ่ หรือว่าเรียกกันว่าวาน นะครับ วาน <laughs> ปลาวาฬเรานะครับ หกท่านนะครับ หกท่าน ยักษ์ใหญ่ มโหฬาร อลังการงานสร้างนะครับ ถือกันไว้อย่างหนักหน่วงนะครับ แล้วเมื่อวานถือไว้ขนาดนั้น แล้วจะเผาให้เหลือ หนึ่งหมื่น ล้านล้านเหรียญได้เช่นไรนะครับ ซึ่ง เป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ด้วยความละโมบของคนเรามีอยู่ทุกตัวตนนะครับ แม้แต่ผมเองก็ละโมบและก็โลภมากนะครับ ก็คือเมื่อ เมื่อถือครองเหรียญแล้วอ่ะ ใครบ้างล่ะ หรือบนโลกใบนี้ไม่มีใครอยากเป็นที่หนึ่ง หรือบนโลกใบนี้ไม่อยากใครเด่นดัง เป็นที่หนึ่ง ผมก็อยากเด่นดังครับ ผมก็อยากเป็นที่หนึ่งครับ แต่ด้วยศักยภาพทางการเงินผมไม่สามารถเป็นที่หนึ่งได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเด่นดังได้นะครับ ก็ เมื่อเราครอบครองเหรียญเป็นอันดับหนึ่งของ ของโลกแล้วอะนะในเหรียญนั้นๆอะ แล้วเราเป็นอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าอันดับหกแล้วอะของโลกนะ แล้วใครล่ะ จะยอมเสียตำแหน่งนั้น ถูกไหมครับ ผมเลยมองว่าทั้งหกท่านเนี่ยต้องรู้กัน นะครับ ผมเลยไม่กลัวคำว่าทั้งหกท่านจะเทขายเหรียญที่ถือไว้นะครับ ผมนี่ความมั่นใจส่วนตัวนะ อย่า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 เชื่อผมนะผมก็แค่เดาๆแล้วก็กาวๆในความรู้สึกส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับแล้วก็บอกเล่าให้ฟังนะครับว่าผมคิดแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าทั้งหกท่านเนี่ย ไม่เทขาย ไม่เทขายแล้วก็ไม่ทุบราคานะครับ เพราะผมคิดว่าทั้งหกท่านเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่ เอ่อ ประสบภัยระลอกแรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เลยช้อนซื้อไว้นะครับ เหมือนว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอยู่กับเหรียญนี้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นแรกนะครับตั้งแต่ล่มสลายก่อนล่มสลายนะครับพอมาถึงวันล่มสลายก็ซื้อเก็บเอาไว้ยังหนักหน่วงนะครับ เพื่อรักษาเหรียญที่ที่ถือไว้นะครับ แล้วยายเล่าจะคิดว่าเขาจะ เทเพื่อทุบราคาทิ้งนะครับผมว่าไม่นะครับความรู้สึกผมผมยิ่งมั่นใจมากขึ้นนะครับเมื่อเมื่อรู้ว่า มีรายใหญ่ทั้งหกท่านถือไว้อย่างมหาศาลอลังการงานสร้างนะครับผมผมเลยยิ่งยิ่งมั่นใจว่า เหรียญนี้มันไปได้ไกลนะครับไปได้ไกล แล้วก็อาจไม่ถูกถอดจากกระดานง่ายๆนะครับ มันก็เลยเหมือนเพิ่มความมั่นใจ ให้กับผมมากขึ้นนะครับว่าอืมเหรียญเนี้ย การที่จะถูกถอดออกจากกระดานเนี่ยยากครับแล้วก็อย่าง Binance เนี่ยครับอย่างคุณซีซี่เนี่ยนะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็กราบขออภัยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งศัพท์ภาษาอังกฤษหรือว่าจำชื่อคนไม่ค่อยแม่นนะครับ อย่างคุณซีซี่เนี่ยครับเขาได้ถอดออกจากกระดาน Binance ไปตอนนั้นใช่ไหมครับ แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอง ก็ดึงกลับเข้ามาให้เทรดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งการที่ว่าดึงให้กลับมาเนี่ยมันก็สร้างความมั่นใจมาระดับหนึ่งอยู่แล้วครับว่าเหรียญเหรียญเหรียญนี้มันไปไปต่อได้แน่นะครับ แล้วยิ่งมา เฉลยว่ามีการถือถึงขั้นเอ่อ หกท่านนะครับเพราะทั้งหกท่านเนี่ยผมไม่ไม่รู้นะครับผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นใครบ้างนะครับที่ถือเหรียญทั้งหกท่านที่ว่าถือติดอันดับหนึ่งของโลกนะหนึ่งถึงหกนะครับ ของเหรียญนี้นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าอ่าถือเหรียญมากที่สุดเอ่อ ของทุกๆเหรียญนะไม่ใช่ครับเฉพาะเหรียญลูน่าคลาสสิกนะหกท่านเนี่ยผมก็เลยมีความมั่นใจว่าอืม เหรียญเนี้ยน่าจะ ไปได้ที่ห้าสิบตังค์สิ้นปีนี้นะครับแต่ถึงหรือไม่ถึงอันนี้ อย่าเชื่อผมนะครับฟังไว้ขำๆนะครับผมคิดว่าสิ้นปีเนี้ย ผมน่าจะถึงห้าสิบตังค์ ผมเริ่มมั่นใจแล้วก็ผมเริ่มไม่ขายเหรียญแล้วนะครับตอนนี้ผมผมปิดออเดอร์การซื้อขายของผมหมดแล้วนะ มีแต่ซื้อเข้าอย่างเดียวและไม่ขายออกแม้แต่กาแฟกระป๋องเดียวผมก็ไม่แลก นะครับตอนนี้ผมไม่แลกเลยนะครับ เพราะผมกลัวพลาดพลาดคือขึ้นแล้วขึ้นเลยแล้วจะไม่กลับลงมานี่นะครับมันจะพลาด ผมก็เลยใช้วิธีสะสมอย่างเดียวนะครับตอนนี้สะสมอย่างเดียวไม่ขายไม่ขายเลยครับออเดอร์ออเดอร์ผมนี่จะตั้งไว้เฉพาะขายตามเป้าเท่านั้นนะครับตามเป้าที่ผม ผมตั้งไว้เท่านั้นนะครับว่า ตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ขายตามราคานั้นๆเท่านั้นนะครับแต่ถ้าสายสั้นนี้ผมเลิกแล้วนะครับผมหยุดแล้ว ผมผมคิดว่าผมหยุดตั้งแต่ อืม ตอนที่ มีข่าวแววๆว่ามีผู้ถือ เยอะสุดนะครับยังไม่มีตัวเลขยืนยันแต่พอมีตัวเลขออกมายืนยันแบบนี้ปุ๊บ ผมก็เลยมั่นใจว่าผมไม่ควรจะเล่นระยะสั้นแล้วนะครับมันอันตรายสำหรับตัวผมแล้วนะครับแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆยังเล่นระยะสั้นได้และยังทำเงินได้ก็ ก็อันนี้ไม่ก้าวล่วงกันนะครับแล้วแต่ว่า ความพึงพอใจของแต่ละท่านนะครับแต่สำหรับผมไม่แล้วนะครับผมไม่กล้าแล้วนะครับผมบอกเลยว่าผมตาขาว ผมขอสะสมอย่างเดียวสะสมอย่างเดียวสะสมไปจนวันหนึ่ง เอ่อใส่กระปุกออมสินผมไว้แล้ววันหนึ่งมีขโมยลักกระปุกออมสินผมไป เงินในกระปุกออมสินผมก็กลายเป็นศูนย์ก็ช่างมันนะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ผมรอเพียงแค่วันที่มันจะพาผมไปห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองครับผมก็เลยไม่ขายแล้วนะครับผมก็เลยใช้วิธีสะสมอย่างเดียวแล้วสะสมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมทุนน้อยนะครับเพราะว่าผมมีค่าใช้จ่ายรอบตัวเลยนะตอนนี้นะครับเลยไม่ ไม่อยากพูดออกอากาศเท่าใดนะครับแล้วก็ขอถ้า ถ้าถึงหนึ่งบาทเมื่อไหร่ผมก็จะเริ่มชี้แจงนะครับว่าทำไมผมถึงอยากให้ถึงหนึ่งบาทถึงห้าสิบตังค์มากมายขนาดนั้นและทำไมผมถึงกาวขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มบางท่านก็อาจจะเข้าใจแล้วอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มีอุปการะเออุปการะคุณในช่องนะครับที่กดดูกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันนะครับก็อาจจะยังไม่ทราบเหตุผลนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหตุผลที่ พูดยาก ไม่สามารถพูดออกอากาศตรงนี้ได้ ก็เลยผมเลยมีความมั่นใจมากขึ้นไปใหญ่เลยครับว่าเออสิ่งที่ผมตัดสินใจกับเหรียญลูน่าคลาสสิกเนี่ย มันไม่ผิดนะ มันเหมือนผมมาถูกทางแล้ว เหมือนวันที่รอที่รอความอดทนอย่างเดียวนะว่าผมจะอดทนรอเหรียญเนี้ย ไปที่ห้าสิบตังค์ ได้ มากน้อยแค่ไหนนะฮะ แต่สำหรับผมแล้วผมพูดเลยว่าตัวผมผมกล้าพูดเลยว่า ให้เหรียญนี้จะพาผมไปที่ไหนก็ช่าง ผมจะไปกับมันนะครับผมจะไปกับเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับไม่ว่าจะ จะไปเป็นที่อ่าห้าสิบตังค์หนึ่งบาท หรือที่กาวกันไปเลยที่ว่าอ่าร้อยยี่สิบดอลลาร์นะครับแต่ร้อยยี่สิบดอลลาร์เนี่ย ถ้าตามความรู้สึกผมนะ ผม ความรู้สึกนะ ถ้าถ้ามันกระเทือนจิตใจพี่ๆเพื่อนๆท่านใดก็ต้องกราบขออภัยตรงนี้เลย ผมคิดว่ามันไกลไป นะครับ มันไกลไป สำหรับเหรียญที่ตายและฟื้นนะครับ มันมันไกลไปนิดนึงนะครับสำหรับตัวผมนะ ผมว่ามันไกลไปนิดนึง เพราะว่า ถ้าภายในสิ้นปีนี้ยังไม่ผ่านด่านห้าสิบตังค์ขึ้นไปได้นะครับร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ย ผมว่า น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้วย ความเชื่อมั่นของนักลงทุนกับเหรียญ Luna Classic หรือ Luna สองเนี่ย มันเบาและบางนะครับ เบาและบาง และแถม มันติดไฟง่ายนะครับ มันพร้อมที่จะลุกลามแบบง่ายๆนะครับ ผมเลยมองว่า ถ้าสักหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับ แต่ถ้าห้าสิบตังค์เนี่ยผมมั่นใจ ผมไม่รู้สึกเป็นยังไง เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมจะได้ห้าสิบตังค์ตอนสิ้นปี ก่อนสิ้นปีอ่ะ ผมคิดว่าก่อนสิ้นปีต้องมีข่าวดีสำหรับตัวผมนะ หรือว่าผมอัดคลิปเสร็จนี่ตกกลางคืนตีสามขึ้นห้าสิบตังค์นะครับ ก็กล่าวซะหน่อยนะครับ เพื่อให้กำลังใจตัวเองนะครับ แต่ผมมองว่าห้าสิบตังค์สิ้นปีเนี้ยมันมีความเป็นไปได้สูงนะสำหรับตัวผมนะ ผมผม ด้วย เอ่อฟังจาก ฝ่ายพัฒนาเขาบอกว่ามันจะได้ประมาณหนึ่งเพนนีนะครับคำว่าหนึ่งเพนนี ก็ถือว่าราคาที่ดีแล้วนะครับ และถ้าเกิดมันมันเป็นแบบนั้นจริงนะครับ มันก็จะมีแรงซื้อนะครับ แรงซื้อขึ้นมา มีความต้องการเหรียญมากขึ้น และเหรียญขาดตลาด ผมคิดว่าเหรียญตอนนี้เหรียญขาดตลาดนะ เพราะด้วยที่ว่าผู้ถือเหรียญส่วนใหญ่ ผมคิดว่าไม่ไม่แค่ผมแล้วล่ะ ผมคิดว่านะไม่ไม่ไม่แค่ผมคนเดียวแล้วที่ ที่เก็บอย่างเดียวแล้วไม่ไม่ไม่ขายอ่ะไม่ขายออกนะครับ มันกลายเป็นผู้ที่ถือเหรียญแล้วไม่ขายไม่ขายเหรียญนะครับ ก็คืออมเหรียญอมนิ่งเลยนะครับ คืออมนิ่งในที่นี้แบบอมถ้าถ้าพูดตามภาษาบิตคอยก็ demon นะครับเป็นเหมือนแบบเอ่อ เป็นวาฬ demon อะไรเงี้ยนะ ถ้าผมผมเรียกผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ว่าถือไว้แล้วไม่ยอมขายอะไรเงี้ย เก็บนิ่งเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เป็นที่เหรียญลูน่าก็คือรายเล็ก ซื้อแล้วไม่ยอมขาย ส่วนที่ขายนี่น้อยมากนะครับ แต่ส่วนที่ซื้อเนี่ย เยอะมากนะครับ แต่ส่วนที่ขายสังเกตให้ดีนะครับ ส่วนที่ขาย สองร้อยล้าน สามร้อยล้าน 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 ใช่ไหมครับ ฝั่งซื้อ อันนี้หมดไปแล้วนะครับ สามร้อยล้าน เห็นไหมครับ ฝั่งซื้อเยอะมากนะครับ นี่เป็นไงครับ ขายทีเดียวล้านหนึ่งเลยยังมีนะครับ ล้านกว่าเหรียญทีเดียวนะครับ แล้วก็สองร้อยล้าน เอ่อ สองล้านทีเดียวเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็คือมี มีการซื้อ ซื้อเข้าไปแบบแรงนะครับ ซื้อเข้าไปแบบแรง ผมคิดว่าบางท่านที่ขายเหรียญไปตอนเนี้ย ผมว่าอาจจะพลาด <laughs> อาจจะพลาดที่ว่าหนึ่ง เหรียญถูกขายไปแล้วลอกเนี้ย มันจะเป็นการซื้อเข้าไปเก็บแล้วนะครับ แล้วก็จะไม่ขายออกมานะครับ ผมเลยมองว่าผมเสี่ยงที่จะซื้อเหรียญแพงขึ้นนะครับ ถึงทั้งที่กราฟเนี่ย บอกว่าลงนะครับ คือกราฟว่าลงเนี่ย ธรรมดาผมจะมั่นใจมากว่าจะต้องลงต่อไปอีกถึงสาม สามหก สามเจ็ด สาม สามหนึ่ง ถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ยนะครับ แต่ครั้งนี้ผมไม่ ผมคิดว่า เหรียญไม่ได้ลงไปราคานั้นนะครับ แต่เหรียญจะถูกขายออกและจะถูกกัก ถือไว้นะครับ ไปอยู่ดองอยู่กับมือผู้ที่ไม่ยอมขายนะครับ ถ้าไปอยู่อย่าง อย่างในมือผมนะตอนเนี้ย ผมก็ไม่ขายแล้วนะครับ จะเข้ามากี่เหรียญผมมีกำลังซื้อได้เท่าไหร่ ในแต่ละวันผม ผมก็ไม่ยอมขายแล้วนะครับ ไม่ยอมขายออกเลย ผมพูดเลยว่าผมไม่ยอมขายออกเลย เหมือนผมเก็บ เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าใครหลายคนที่เหมือนผมอะ ถ้าเหมือนผมสักล้านคนล่ะ ที่ถือเหรียญนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมครับ มันจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อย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 ออกไปนะครับ แล้วก็จะเหลือกลุ่มที่เล่นระยะสั้นแล้วขายเหรียญออกไป เมื่อขายออกไปจนหมดมือตัวเองแล้ว และคราวนี้ อยากจะกลับ มาครอบครองเหรียญ เหรียญก็มีมูลค่าแพงขึ้นนะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกว่ามันจะขึ้นถึงห้าสิบตังค์ก็เพราะตรงนี้อะ ตรงที่ว่าผู้ที่ขายออกไปในช่วงระยะเนี้ยขายออกไปขายออกไปขายออกไปจนเหรียญหมดมือและต้องการจะซื้อกลับ พอต้องการจะซื้อกลับเหรียญขาดตลาด และจะเริ่มให้ค่าเพื่อจะได้ครอบครองเหรียญนะครับ เพื่อให้ได้ครอบครองเหรียญ บางท่านก็บอกว่าถ้ายังไม่ถึงห้าสิบตังค์ก็ยังสามารถซื้อได้อยู่ แต่บางท่านบอกว่า รอซื้อที่หนึ่งบาท แล้วไปรอขายที่หนึ่งดอลลาร์แทนครับ อันนั้นผมก็ก็ก็ชอบนะ ผมพูดเลยว่าผมชอบมาก ผมผมผมรักเลย รักรักพี่ๆท่านท่าน ที่รอซื้อหนึ่งบาทเลยนะครับ ผมผมรักเลยนะครับ เพราะว่าผมจะได้ขายของผมนะครับ ผมถือ เหมือนเหมือนผมถือสมบัติไว้ให้ท่านนะกันนะครับ ถือสมบัติไว้ให้ให้ท่านที่ที่ต้องการจะซื้อหนึ่งบาทครับ หรือว่าเริ่มซื้อที่ห้าสิบตังค์นะครับ อันนี้เท่ากับผมถือสมบัติไว้ให้นะครับ แล้วผมก็พอใจเท่าที่นั้นนะครับ เท่าที่ผมผมอยากขายนะครับ วันวันที่ผมขายห้าสิบตังค์นะครับ ท่านอาจจะบอกว่าผมโง่ก็ได้นะครับ ที่ขายห้าสิบตังค์นะครับ หรือว่าเมื่อไปถึงหนึ่งบาทแล้วผมขาย พี่ๆเพื่อนๆท่านที่ซื้อหนึ่งบาทต่อจากผมไปนะครับ แต่เหรียญนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าซื้อต่อจากผมหรือไม่นะครับ แต่ท่านก็ต้องคิดว่าเออคนที่ขายหนึ่งบาทให้เราในวันวันที่เหรียญกำลังจะขึ้นหนึ่งบาทเนี่ยโง่นะครับทำไมไม่ถือต่อ แต่มองกลับกัน มองกลับกันกับวันนั้นและวันนี้ ณ วันนี้เราซื้อเหรียญไม่ถึงครึ่งสตางค์นะครับหนึ่งเหรียญไม่ถึงครึ่งสตางค์แล้วเมื่อถึงวันที่ห้าสิบตังค์เท่ากับว่าเราทำกำไรมากี่เท่าตัวแล้วนะครับ ผมเลยมองว่าถ้าเราทำกำไรจากตรงนี้มันดีกว่าเราไปทำกำไรตอนหนึ่งบาทและขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์นะครับ จากหนึ่งบาทขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์มันก็จะประมาณสามสิบกว่าเท่าใช่ไหมครับสามสิบประมาณที่อ่ะผมให้สามสิบสี่เท่าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อตั้งแต่ครึ่งครึ่งสตางค์เนี่ยมันยังไม่ถึงครึ่งสตางค์นะครับ แล้วขึ้นไปห้าสิบตังค์กี่เท่า ผมเอาแบบโง่ๆของผมนะ ก็ประมาณอ่าสี่สิบเก้าจุดห้าเท่า สี่สิบเก้าจุดห้าเท่าเลยนะ กับเราจะไปรอกินที่สามสิบสี่เท่าหรอนะครับ เอามันพูดเขาไม่เห็นภาพมากดกันเลยดีกว่านะครับ สมมุติว่าผมต้องการครอบครองเหรียญที่หนึ่งแสนเหรียญนะครับหนึ่งแสนเหรียญหนึ่งแสนเหรียญ ผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะได้หนึ่งแสนเหรียญนะที่อ่าที่หนึ่งบาทนะครับไม่ได้ครับ เราต้องไปใส่เพิ่มอีกนะครับ เป็นอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นไอ้หนึ่งแสนหนึ่งพันแล้วกันหนึ่งร้อยได้ไหมไม่ได้ครับต้องต้องเก้าร้อยมากไปนะครับแปดร้อยไม่ได้สี่ร้อยแล้วกันครับต่อไปสี่ร้อยก็ยังเกินต้องสักสามร้อยห้าสิบมากไปสามร้อยห้าสิบมากไปสามร้อยยี่สิบ อ่ะประมาณสามร้อย สามร้อย อ่า สามหนึ่งศูนย์แล้วกัน อ่า สามร้อยถ้วนแล้วกันเนาะ มากไปอีก โอ้ย มากไปเนาะ อ่ะ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ประมาณ ประมาณสองร้อยห้าสิบได้เนาะ ไม่ได้ สองร้อยหกสิบ มากไป สองร้อยห้าสิบแปด มากไป สองร้อยห้าสิบห้า มากไป สองร้อยห้าสิบสี่ มากไป สองร้อยห้าสิบสาม มากไป สองร้อยห้าสิบสอง โอเค นี่แหละนะครับ ก็ประมาณหนึ่งแสน หนึ่งแสน สองร้อยห้าสิบสองบาท นะครับ เราก็จะได้เหรียญ หนึ่งแสน หนึ่งเหรียญ แล้วก็มีเศษนะครับ อันนี้ นะครับ หนึ่งแสนนะครับ แล้วเราก็ คัดลอกนี้ไปเลยนะครับ คัดลอกไป คัดลอก และเราไปขายนะครับ เราไปขายที่เท่าไหร่ หนึ่งดอลลาร์นะครับ หนึ่งดอลลาร์ก็คือสามสิบ ผมให้สามสิบสี่บาทเลยนะครับ เอาง่ายๆ เราได้สามล้านเลย นะครับ สามสิบสี่บาท เราได้สามล้านนะ เราลงทุนหนึ่งแสนใช่ไหมครับ เราได้สามสิบสี่ล้าน อ่ะ เยอะนะ เยอะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ได้ทั้งสามล้านนะครับ สามสิบสี่บาท เราได้สามล้าน อ้าว เรามา หนึ่งแสนเหรียญนะครับ หนึ่งแสนเหรียญ เราต้องการหนึ่งแสนเหรียญที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สามเก้า นะครับ สามเก้า เราต้องการหนึ่งแสนเหรียญ เท่าไหร่เอ่ย ถ้าหนึ่งพัน โอ้โห มากไปนะครับ ห้าร้อยแล้วกัน โอ้โห มากไปนะครับ สี่ร้อย สี่ร้อย มากไป อ่า สองห้าสองแล้วกัน หก ไม่ได้ครับ แปดแล้วกัน ไม่ได้ เก้า ไม่ได้ ต้อง สามร้อยสิบสอง มั้ง สามร้อยยี่สิบ แล้วกัน ไม่ได้ สามร้อยห้าสิบ ไม่ได้นะครับ สามร้อยหกสิบ ใกล้เคียงแล้วนะครับ สามร้อยแปดสิบ ไม่ได้นะครับ สามร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอ สามร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ เกิน แปด เกิน หก เกิน เจ็ด เกิน สอง เกิน หนึ่ง โอเค ใกล้เคียงนะครับ ก็คือเราครอบครองเหรียญนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือ หนึ่งแสนเหรียญ ห้า ห้าเหรียญนะครับ อันนี้เศษห้าอย่าไปว่ากันนะครับ ก็คือด้วยราคาเงิน สามร้อย บาท สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท นะครับ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท มา แล้วลงทุน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ แล้วเราก็ คัดลอก แล้วเราไปขายที่เท่าไหร่ครับหนึ่งบาทใช่ไหมครับ เราไปขายที่หนึ่งบาท ลงทุนสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท แล้วเราไปขายที่หนึ่งบาทเพื่อขายต่อให้เขา วาง เราได้เก้าหมื่น เก้าหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าจากเงินสามร้อยวันนี้เราได้เก้าหมื่น นะครับเราได้เก้าหมื่นเราลงทุนแค่สามร้อย เห็นข้อแตกต่างไหมครับข้อแตกต่างคือ เรามีรายได้ขั้นต่ำที่สามร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับวันนี้ แล้วเราซื้อเราแบ่งปันจนมาได้เราได้สามร้อยแล้วเรามาขายตอนที่หนึ่งบาท เราได้เก้าหมื่น เกือบหนึ่งแสนนะครับ แต่ถ้า เราทนล่ะ เราไม่ขายล่ะเราทนล่ะ เราทนไปขายที่ สามสิบบาทไม่ต้องสามสิบสี่สองล้าน นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับที่ ที่ผมมองนะครับว่าเราเรามีเงินที่น้อยกว่าเราไม่สามารถจะลงทุนได้เป็นแสนนะครับถ้าเราลงทุนเป็นแสนในวันนี้ใช่ไหมครับ เราลงทุนหนึ่งแสนวันนี้นะครับเท่ากับเขา ที่เขาจะซื้อหนึ่งบาท โอ้ย หนึ่งแสนวันนี้นะครับ คัดลอกไปเลยคัดลอกไป แล้วเราไปขายที่ หนึ่งบาท หนึ่งบาท ยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้าน กับเราไปซื้อตอนที่หนึ่งบาทหนึ่งแสนกันเราได้สามล้าน แต่ ถ้าเราลงทุนหนึ่งแสนได้นะครับก็ถือว่าเราเรามีเงินเยอะนะครับผมยังลงทุนไม่ถึงนะครับผมพูดเลยว่าผมยังลงทุนไม่ถึง สองพอร์ตผม ก็ยังไม่เฉียดนะครับยังไม่เฉียด แค่เข้าใกล้ แต่ไม่เฉียด นะครับ ผมเลยมองว่าเหรียญลูน่าคลาสสิกอ่ะ มันเป็นเหรียญที่สามารถพลิกชีวิตเราได้นะครับ ผมก็เลยมองว่าอืม แล้วมีวานอ่าหกท่านที่ถือไว้เนี่ย ผมเลยมองว่าน่าจะพาผมไปที่ห้าสิบตังค์ได้นะครับพาไปที่ห้าสิบตังค์นะครับ ห้าสิบตังค์นะครับผมเอาสมมติกันแบบง่ายๆครับห้าสิบตังค์สมมตินะครับเอาเท่าที่ผมมีตรงนี้ครับ หกล้านนะครับ หกล้านที่เห็นนี่เลยกันง่ายๆเห็นกันอยู่ทุกวันเลยนะครับ ผมขายที่ห้าสิบตังค์ นะ ห้าสิบตังค์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้สามล้าน นะครับ ทำไมผมได้บอกแล้วว่าทำไมผมรอห้าสิบตังค์ ผมอาจจะขายหกล้านเนี่ยที่ห้าสิบตังค์เลยก็ได้นะครับเงินสามล้านสำหรับชีวิตผมโอเคแล้วนะ ผมจะถือว่าโอเคแล้ว นะครับหมดหนี้หมดสินกันนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ขายตรงนั้นก็ได้ผมอาจจะขายแค่ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ เอาสามล้าน หนึ่งล้านสี่แสนผมก็คิดว่าน่าจะพอปลดหนี้ผมแล้ว นะครับ ถือว่าหมดแล้ว นะผมว่าประมาณนะผมอันนี้คร่าวๆนะเป็นเรื่องสมมตินะครับอย่าเชื่อผมคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้นะ ห้าสิบตังค์นะครับ ผมขายสามล้านเหรียญผมอาจจะหมดหนี้ก็ได้นะครับ ถึงจะไม่เหลือใช้ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ แล้วผมเก็บอีกสามล้านล่ะ เอาไว้ขายที่หนึ่งบาท ใช่ไหมครับ ผมมีเหลือเงินใช้อีกสองล้านเก้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมอดใจไปขายที่ยี่สิบล่ะ ผมมีเงินอยู่ที่ เก้าสิบห้าล้าน ไอ้ห้าสิบเก้าล้าน แต่ผมคงไปไม่ถึงหรอกเพราะว่าผมตั้งเป้าห้าล้าน ก็คือ ห้าบาทผมก็จะปล่อยอีก ตีว่าปล่อยอีกสามล้านผมก็พอใจในสิ่งที่ผมมีเท่านี้แล้วผมพอแล้วครับอันนี้อันนี้ความรู้สึกผมนะ ก็เพียงแค่บอกเล่ากันแล้วก็ลองเล่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าผมคิดยังไงกับเหรียญผมทำไมถึงผมคิดว่า มันพาผมไปที่ห้าสิบตังค์ได้และผมมั่นใจมาก นับตั้งแต่ผมเริ่มเห็นว่าอ่าเห็นวาฬหกท่านถือผมยิ่งมั่นใจเลยว่าเหรียญเนี้ย มันไปถึงห้าสิบตังค์ ตามที่ผมหวังไว้แน่นะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับเอ่อทำตามนะครับเพราะว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นขึ้นก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นเพียงแค่นิทานเล่าให้ฟังเป็นนิทานที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้นะครับมันอาจจะอยู่นอกโลกหรือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้เลยก็ได้นะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ มันก็เป็นความกล่าวเป็นความรู้สึกนึกคิดของคนคนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ไม่สมควรที่จะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับแล้วก็ไม่ควรจะทำตามด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่จินตนาการขึ้นมาเท่านั้นนะครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆต้องตัดสินใจด้วยตนเองนะครับเพราะว่าเงิน เพื่อนๆพี่ๆหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของ ท่านเองนะครับไม่ได้ผมไปได้ไปช่วยหานะครับ อย่าให้ผมต้องไปช่วยใช้เลยนะครับเกรงใจนะครับ เพราะว่าแค่ผมเงินผมเองก็ ยังใช้ไม่ไม่พอเลยนะครับถ้าผมไปช่วยใช้เงินของเพื่อนๆพี่ๆด้วยคงจะไม่ work นะครับเงินใครเงินมันดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้ก็กล่าวประมาณนี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันไปพรุ่งนี้เช้านะครับว่า Luna Classic เรา จะไปต่อที่เท่าไหร่นะครับ ขอตื่นเช้ามาห้าสิบตังค์แล้วกันนะครับจะได้แบบ ชื่นมื่นนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามแล้วก็ กด สั่นกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ดูกันเกือบทุกคลิปนะครับก็ สามารถติติงได้นะครับแล้วก็สามารถต่อว่าได้ด่าได้ว่าได้นะครับแต่ขอให้เจาะจงที่ตัวผมอย่าลงพวกนะครับมัน พอท่านอื่นที่เข้ามาดูเขาไม่รับรู้ด้วยนะครับ ผมทำคลิปแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณเพื่อนพี่ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะครับก็มีแค่คำว่าขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ไลน์กลุ่มก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับใต้คลิปนะครับก็หรือใต้คอมเมนต์นะครับผมจะปักหมุดไว้ด้านบนให้นะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้ก็มีหกร้อยกว่ากว่าท่านแล้วนะครับที่พูดคุยกันตอนนี้ก็ยังพูดคุยกันอยู่เลยนะครับก็นอนหลับฝันดีครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับสวัสดีครับ